สวัสดีครับบัดดีเกษตรเรียนรู้ครับผมอยู่ใต้ต้น มะเขือครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นมะเขือ นะฮะ นี่ครับที่ผมถืออยู่ในมือก็คือมะเขือที่แก่แล้วนะครับท่านใดที่ มีมะเขือแบบนี้อย่าทิ้งนะฮะท่านผู้ชม
Okay.
เราสามารถที่จะเอาไป ขยายพันธุ์ เพิ่มได้อีกเป็นร้อยๆต้นเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการ แยกเมล็ดออกจากมะเขือ ว่าทำยังไงไม่ยากครับ ง่ายๆเอาเป็นว่าไปดูกัน ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ไปกันฮะท่านผู้ชมครับ มาดูอุปกรณ์ฮะอุปกรณ์ก็มีเยอะครับมี หลักๆก็มีนี่ครับ ช้อนนะครับมีมีดสำหรับผ่ามะเขือที่แก่ มีกระชอนนะครับกระชอนนี่ฮะกระชอนก็มีอยู่แค่นี้ครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการแยกเมล็ดกันแบบง่ายๆนะฮะว่าทำยังไงทำการผ่าเลยครับ ผ่า มะเขือนะฮะนี่ครับ นี่ครับของของผมจะเป็น นี่ฮะอาจจะมีหนอนหน่อยหรือว่าเป็นแบบธรรมดาก็ได้ครับของผมอาจจะมีหนอนเจาะแต่ก็เป็นผลที่แก่แล้วครับไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันจากนั้นเราก็ใช้ ช้อนครับช้อนง่ายๆครับขูดเลยครับท่านผู้ชมขูดเลยครับ ขูดครับขูดเอา เมล็ดพันธุ์ออกครับ นี่ครับ ขูดไปเลยนะฮะท่านผู้ชม เออจะผ่าสามซีกสี่ผ่าสี่ซีกก็ได้ครับ นี่ครับนี่ครับ ผ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ ขูดฮะท่านผู้ชม ขูดไปเลยครับ ขูดออกฮะ ขูดไปเลยครับ นี่ครับ นะ เป็นสิ่งที่ไม่ยากครับขูดไปเลย ฮะ พอขูดแล้วปุ๊บนะฮะเดี๋ยวเราก็ จะทำการ อ่านำเนี่ย ไป ล้างน้ำนะครับเป็นการล้างด้วยน้ำที่มีที่เป็นสายยางนะครับฉีด ให้เมล็ดออก แล้วก็ล้างนะฮะท่านผู้ชม ล้างไปเลยครับ นะครับ แล้วก็ล้างไปเลยฮะ นี่ครับ แล้วก็ล้างไปเลยฮะ ล้างเอาเมล็ดออกให้หมดครับ ใช้น้ำฉีดล้างออกฮะท่านผู้ชม ครับอันนี้ก็ทิ้งไป ครับ ครับแล้วก็ล้างครับห้องเลยฮะ ครับแล้วก็ล้างครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมก็เสร็จแล้วครับ เมล็ดมะเขือที่เรา แยกออกจากมะเขือนะครับ ก็ไม่ยากครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมที่ ปลูกมะเขือแล้วแก่ก็ทิ้งก็ก็เสียดายนะครับ ก็สามารถที่จะทำแบบง่ายๆที่ผมทำให้ดู แล้วก็นำเมล็ดเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ไม่ยากครับลองทำดูนะฮะจากนั้นเราก็นำ ที่เราแยกเนี่ยไปตากแดดฮะท่านผู้ชมไปตากแดดสัก สองสาม แดดพอแห้งเสร็จเราก็ นำใส่กล่องเก็บนะฮะเก็บแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็ค่อยนำมาเพาะ นะครับ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู มะเขือที่ผม ได้เอาเมล็ดสุกนะฮะมา แยกแล้วก็เอามาทำการเพาะนะครับว่า ผลที่เราได้เป็นยังไงนะครับเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนได้นะครับไม่ต้องไปซื้อเม็ด มะเขือนะครับเราก็สามารถที่จะไปเพาะทำให้ ขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับในมะเขือที่ผมเพาะลงถุงดำว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผู้ชมคือถาดมะเขือที่ผม เพาะเมล็ดนะฮะจากมะเขือที่ ต้นเมื่อสักครู่นะครับที่ผมให้ดูนะครับเป็นมะเขือที่สุกแล้วก็ผมก็มาแยกเมล็ดออกแล้วก็มา ขยายพันธุ์ต่อเพื่อจะนำไปปลูกที่สวนนะครับนี่ครับก็ได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหลุมนะฮะนี่ครับก็สามารถลดต้นทุนในการไปซื้อเมล็ดได้อีกนะฮะแล้วก็ไปดูนะครับไปดูต้น มะเขือที่ผมลง ใน แปลงแล้วนะครับนี่ครับเป็นมะเขือที่ผมเพาะอีกหนึ่งชุดนะฮะนี่ครับนี่ครับ เป็นมะเขือที่ผมลงไปอีกหนึ่งชุดนะฮะนี่ครับเป็นมะเขือ นี่ฮะก็กำลังงามครับเป็นการเพาะมะเขือ จาก ต้นมะเขือที่เราปลูกเองแล้วก็เป็นมะเขือแก่และทำการแยกนะครับนี่ครับเป็นคลิปที่อยากจะนำเสนอครับว่า มีมะเขือแก่อย่าทิ้งครับเสียดายนะครับสามารถที่จะแยกเมล็ดออกจากลูกแล้วก็เก็บไว้เพาะขยายพันธุ์ได้อีกไม่ยากครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยก็แล้วกันถ้ามีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืม ลองทำดูครับไม่ยากครับไปแล้วนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทางเกษตรเรียนรู้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ